ใจดี SBB 359 สนใจสมัครลงทุนคลิก Line @359SBB มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้ฝากถอนบริการตลอด 24 ชั่วโมง
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ